สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับนี่เรากำลังถ่ายทำมาที่สวนปอกบิดนะครับ เจ็ดมะดันเฮิร์บนะครับที่จะมาบอกกับท่านว่าตอนนี้นะครับใกล้ที่จะเห็นความเป็นจริงแล้วสำหรับพี่น้องที่ต้องการอยากจะได้นะครับปอกะบิด เจ็ดมะดันเฮิร์บครับนี่คือสวนนะครับ ของเจ็ดมะดันเฮิร์บนะครับวันนี้เรามาถ่ายทำนะครับให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับทุ่งของปอกระบิดของเราที่ใหญ่ยิ่งนะครับผืนนี้เฉพาะผืนนี้ก็ประมาณสามสิบไร่นะครับนะฮะก็ได้ประมาณสัก ห้าหกสิบ ตันแล้วครับไม่มากหรอกครับนะฮะอยากให้ท่านได้เห็นว่าของเรานี่แน่นเปี้ยนะครับนะฮะนี่ครับมีน้ำลำธารน้ำนะครับจากธรรมชาตินะครับชุ่มฉ่ำนะครับเพราะฉะนั้นของเรานี่ปลอดสารพิษปลอดสารเคมีท่านอย่าลังเลครับกับของจริงนะครับที่เราอยากให้ท่านได้รู้จักกับปอกระบิด นะครับเจ็ดบาดาลเฮิร์บวันนี้เรามาถ่ายทำนะฮะให้ท่านได้รู้จักแล้วก็เรียกหานะครับปอกระบิดแท้ๆนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับซื้อที่ไหนก็ซื้อได้นะครับแต่ต้องการของดีของมีคุณภาพนะครับกับ ปอกระบิดเจ็ดบาดาลเฮิร์บนะครับโดยผมนะครับหิรัญพัชระดีนอกครับรับประกันคุณภาพ นะครับทุกชิ้นเลยนะครับของเราของแท้นะครับเราทำมามากกว่านะครับห้าปีห้าปีที่ยืนหยัดนะครับกับการทำปอกระบิดผลิตให้กับผู้คนทั่วโลกได้รู้จักนะครับไม่ว่าพี่น้องชาวไทยชาวต่างประเทศหรือคนไทยที่อยู่ต่างประเทศต่างให้การยอมรับนะครับว่า ปอกระบิดเจ็ดมะดันเฮิร์บนะฮะ ได้รับประทานแล้วนะครับย่อมถูกใจครับนี่เป็นฝักอ่อนๆนะครับที่จะรอเก็บเกี่ยวได้อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าเพราะฉะนั้นของเรานะครับแก่คาต้นนะครับไม่เก็บอ่อนไม่ขึ้นลานะครับไม่มีสารพิษไม่มีสารเคมีเพราะเราปลูกนะครับโดยธรรมชาติดูแลโดยเทวดานะครับฟ้าดินเท่านั้นแหละครับที่เป็นผู้บรรยายนะครับส่งเสริมให้ปอกระบิดของเจ็ดบาดาลเฮิร์บมีคุณภาพอย่างล้นเหลืออย่าลังเลและ อย่าชักช้าครับกับการดูแลสุขภาพของคุณวันนี้ด้วยปอกระบิดเจ็ดมะดันเฮิร์บครับการันตีคุณภาพทุกฝักครับขอบคุณครับสำหรับหลายๆท่านนะครับที่ได้อุดหนุนนะครับปอกระบิด เจ็ดมะดันเฮิร์บขอบคุณครับ